จีนนี่ตอนนี้เขารุกคืบนะ เขาจะเป็นประเทศที่แบบว่าพัฒนาแล้วเป็นประเทศร่ำรวยในอีกไม่กี่ปีตามเป้าหมายของเขานะคะ กระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาประกาศเมื่อวานนี้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะพบกับประธานาธิบดีบราซิล ประธานาธิบดีรัสเซียและอินเดียรวมทั้งแอฟริกาใต้ ระหว่างการประชุมสุดยอด BRICS ครั้งที่ สิบสาม ในวันนี้ค่ะ คือวันที่ เก้า กันยายน ซึ่งเป็นการประชุมแบบทางไกล กลุ่มประเทศ BRICS คือกลุ่ม สี่ ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ค่ะ สี่ ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ก็มีบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ซึ่งถูกเพิ่มเข้ามาในปี สองพันสิบ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยกลุ่ม ห้า ประเทศนี้จะมีสัดส่วนเกือบ หนึ่งในสี่ ของ จี ดี พี ทั้งหมดของโลก และมากกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลก โห ก็ใหญ่สินะ มีทั้งจีน มีอินเดีย มีรัสเซียอย่างเงี้ย ใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะ บราซิลด้วยอ่ะ เขารวมกันแล้วเนี่ยนะคะ จี ดี พี นี่คือ เกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลกเลยทีเดียวค่ะ นายกรัฐมนตรีอินเดีย นเรนทราโมดี จะเป็นประธานการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งจะมีจาอีโบโซนาโรของบราซิล วลาดิมีร์ปูตินของรัสเซีย และไซริล รามาโฟซาของแอฟริกาใต้เข้ามาร่วมด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้อินเดียดำรงตำแหน่งประธานหมุนเวียนของกลุ่ม ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้คือผู้หญิงท่านนี้ใช่ไหม เอ๊ะ ใช่ปะ ประธานาธิบดี แอฟริกาใต้เป็น เป็นคนคนนี้คนขวาสุด ส่วนประธานาธิบดีบราซิลเป็นผู้หญิงอยู่ตรงกลางค่ะคุณแม็ก
อืมครับผม อันนี้กลุ่ม BRICS เนี่ยครับน่าสนใจมากเพราะว่าเป็นกลุ่มประเทศที่รับรองได้เลยว่าจะมีบทบาทมากๆในโลกก็เนื่องจากจำนวนประชากรเนื่องจากขนาดเศรษฐกิจนะครับอย่างที่พี่ตาบอกเลยซึ่งตามรายงานของกระทรวงต่างประเทศของอินเดียเนี่ยก็มีระบุประเด็นที่สำคัญไว้สี่ประการนะครับก็คืออ่าที่สำคัญเลยนะครับก็คือเป็นการปฏิรูปสำหรับองค์กรพหุภาคี ฟังแล้วอาจจะฟังยากก็คือง่ายๆก็คือ ยู เอ็น นะครับ ยู เอ็น ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่าพวกการต่อต้านก่อการร้ายต่างๆการใช้เทคโนโลยีเพื่อบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับก็คืออะไรที่ต้องร่วมมือกันหลายๆประเทศเนี่ยกลุ่มประเทศ BRICS เนี่ยก็ ถ้าเรามองภาพใหญ่ก็ก็จะเห็นว่ามันจะขาดลูกพี่ใหญ่ในโลกไปไปอันนึงนะครับก็แสดงว่า
อะไรคะใคร ลูกพี่ใหญ่คืออเมริกาป่ะ
ฝั่ง ใช่ก็คือ
อ๋อ
เป็นการรวมตัวกันสำหรับฝั่งเกิดใหม่ฝั่งฝั่งแบบที่คิดว่ามันเป็นโกรทสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนเริ่มจับมือกัน
อืม
แต่แน่นอนเขาก็คงมีจับมือบ้างปล่อยมือบ้างจับมือบ้างในแต่ละแบบหลากหลาย
อืม
สำหรับการเมืองระหว่างประเทศนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ย กระทรวงของอินเดียก็ไม่ได้ระบุว่าจะหารือประเด็นระดับโลกประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมแต่คาดว่าประเด็นอัฟกานิสถานเนี่ยครับก็ต้องอยู่ในวาระการประชุมด้วยแล้วก็
อืม
การพัฒนาในกรุงคาบูมีแนวโน้มส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับต่อทั้งจีนอินเดียแล้วก็รัสเซียก็คือประเทศใหญ่ๆโดนหมดถ้าถ้ามีการ ขยับเกิดขึ้นนะครับซึ่งชะตากรรมของการประชุมสุดยอด BRICS นะครับ บี อาร์ ไอ ซี เอส เนี่ยก็คือตัวย่อแต่ละประเทศเลยนะครับต่างจากประชุมครั้งแรกในรัสเซียเมื่อทศวรรษที่แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าจีนกับอินเดียเนี่ยเขาเติบโตแบบทวีคูณเลยนะครับสองประเทศนี้รับรองว่าเป็นเป็นลูกพี่ใหญ่ในอนาคตแน่ๆตอนนี้ก็เป็นแล้วแหละแต่ว่าก็ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่รัสเซียบราซิลแอฟริกาใต้ก็
อืม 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 อืม
มีปัญหาในการใช้อิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกพร้อมๆกันนะครับก็ จีนกับอินเดียจริงๆก็ย่ำแย่ลงนิดนึงหลังหลังจากที่มีการปะทะกันที่ชายแดนในเทือกเขาหิมาลัยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในระดับโลกว่า
อืม
ถ้าจะเติบโตได้เนี่ยก็คือก็ก็ต้องมีพวกอะครับก็ต้องหาพวกแล้วก็อยู่แล้วแต่มุมว่ามุมไหน กลุ่มไหนมีผลประโยชน์ร่วมกันเขาก็พยายามจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบนี้ ให้เราเห็นกันนะครับผม